สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรามาอัปเดตสระ 1 ไร่ครับ โอ้ ตรงนี้ อันนี้คือปากบ่อครับ ตรงนี้ อันนี้ผิดแล้วเนี่ย ขุดผิดแล้วครับ ต้องขุดใหม่ จารย์ลบจัดไป ได้ไปแล้วประมาณ 50% เหลืออีก 50% ครับ สระลูกนี้เขาขอลึกแค่ 4 เมตรครับ 4 เมตรวัดจากเบิร์มตัวนี้นะ 30,000 ราคา 30,000 บาท ซื้อดินครับ วันนี้วิ่งสามคันเองอะ ลักษณะการขุดดินที่ซื้อนะ จะไม่มีสโลปครับ จะแบบเต็มๆ ฉบับตรงๆ ครับ เพื่อได้ดินเยอะๆ เดี๋ยวมาดูหน้างานครับ บักสิงห์สายจม เร็วมากคันเนี้ย เดี๋ยวแซง เดี๋ยวโดนแซงคันเนี้ย ดู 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 ไม่มีหลุม ไม่มีหลุม โอ้ แน่นอนนะวะ รถเขาแรงมากนะ อันนี้งานเหมาของเราได้ประมาณเกือบ 50% แล้วครับ เดก้าสายแรงจริง ถ้าใครออกเดก้านะ คัสซีก็ต้องเป็นสีแดงๆ เนี่ย มันถึงจะแรงครับ นะ คัสซีแดงๆ ต้องใส่หม้อก๋วยเตี๋ยว ต้องมีแตรลมด้านข้างด้วย มันจะแรงและเร็ว โอ้ เกือบแล้ว เสร็จ ถ้าเสร็จมุมนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูครับ ตรงนี้จะเป็น 5 ไร่นะ อันนี้เกือบ 3 ไร่แล้วครับ เสร็จ แล้วก็ถมไปทางนี้อีก เนี่ย จนถึงนู่น อันนี้ 3 ไร่เกือบประสบความสำเร็จแล้วครับ สูงแค่ 1 เมตร เนี่ย ตรงนี้เกือบเสร็จแล้ว เหลือนิดเดียว